สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม อ้าว
อ๋อ
อ้าว โอเค
ปกติเราจะบอกผมใช่ปะโอเคเดี๋ยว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 
เออ ผมจะรอพี่โอเคโอเค
สวัสดีครับพวกเราทอมมี่จิมมี่นะฮะ
<laughs>
ลวน
เอาใหม่ก็ได้
สวัสดีครับอ่าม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 า
สอง
สวัสดีครับพวกเรามีทูนะครับผมผมทอมมี่ครับ
ครับ ครับผม ผมจิมมี่คนเดิมครับผม
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ฤกษ์เดินทางไปเกาหลีแล้วหลังจากที่เลื่อนมาเนาะ
อืม
อื ม
ในที่สุดเราก็ได้วันบินจริงๆสักทีนะครับผมจะพร้อมไม่พร้อมก็คืออยู่สนามบินเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ครับผมก็หลัง <laughs> ไม่พร้อม
อ่า
เออ
ไม่ได้แล้วอะจังหวะต้องบินแล้ว
เออ
อ่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ก็นิดหน่อยนะครับสำหรับทอมใช่ไหมเพราะว่ามันมันเหมือนมันเป็นการเตรียมการที่มันค่อนข้างนานอ่ะเพราะแบบว่าบอกไปก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างนานแล้วใช่ไหมครับว่าแบบ
อืม
เราจะมีการเดินทางไปเกาหลีไปเล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็กว่ามันจะแบบว่าผ่านขั้นตอนกระบวนการได้สำเร็จเนี่ยก็นานเหมือนกันตื่นเต้นนะฮะใช่
ครับผม ก็สำหรับผมก็รู้สึกว่า จริงๆอ่ะต้องแยกคำว่าตื่นเต้นกับกดดันก่อน
อ่า
เนาะผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยตื่นเต้น
อืม
กับอะไรแบบว่าที่คนอื่นก็ตื่นเต้นกันอ่ะผมวันนี้ผมไม่ได้ตื่นเต้นเลยแต่กดดันแล้วแบบกดดันมากว่าถ้าเกิดว่าเราไปเราจะเป็นยังไง
อืม อืม
ทั้งภาษาทั้งเรื่องอากาศเรื่องอะไรที่เราไม่ชิน
ใช่ อ่าฮะ
อืม
เตรียมตัวกันยังไงบ้างคะส่วนไป
ก็ที่เตรียมตัวก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับเขาก็เหมือนรู้นิสัยพวกเราแหละค่อนข้างเป็นห่วงอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าแท็กแท็กเอ่อทวิตเตอร์มาครับบอกว่าเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนักสืบตลอดเป็น
อืม ครับ
หาหาข่าวกรองอะไรต่างต่างๆมาหาเราตลอดเออใช่ใช่ใช่
คือ หน่วยข่าวกรอง <laughs>
แบบเป็นคนบอกเราตลอดเลยบอกว่าเนี่ยตอนนี้เกาหลีแบบติดลบเท่านี้แล้วนะควรจะเท่านี้เท่านี้แล้วนะแบบว่าบางคนเขาก็
อืม
list เป็นแบบรายการที่เราต้องทำกลัวเราลืมกลัวเราต่างๆอะฮะก็
ครับ
แล้วก็พี่ๆบางคนเขาก็ทำเป็นสมุดโน้ตที่ควรภาษาที่ควรจะใช้พูดอะไรเงี้ยเป็นขั้นต้นอะไรเงี้ยก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนครับคือแฟนๆดูแลดีมากๆฮะ
อืม ครับผม ต้องนี่เลยเรื่องเสื้อผ้า
ครับ ครับ
เสื้อผ้านี่จัดมาแบบว่ารู้เลยเหรอว่าแบบว่าเป็นเพราะว่าเรากำลังจะต้องไปเกาหลีอะ
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเสื้อผ้ามาก็เป็นแบบเสื้อยืดสำหรับประเทศไทยใช่ป่ะแต่พอหลังจากที่ว่าเราแบบได้ประกาศออกไปว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเกาหลีอะหลังจากนั้นมาเนี่ยคือเป็นเสื้อที่
อ่า อืม ใช่เขา เสื้อกล้ามเลย
ไม่ใช่ คุณจะฉีกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
คุณรับได้แทนผมแล้วนะคือเสื้อมายังไงก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยยังไงก็ต้องเป็นแขนแขนยาวแน่นอน
<laughs> ครับ อ่า
แล้วก็แบบว่าเอาเสื้อตรงนั้นอะแล้วก็ยัดใส่กระเป๋าให้หมดเลย
ครับ
นั่นแหละเตรียมตัวเสร็จแล้วจัดกระเป๋า
ฮะ
<laughs>
อันนี้เป็นการไปร่วมงานกับทางเกาหลีใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ทำอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ก
โปรเจกต์ที่ไป
็ ทางเกาหลีอันนี้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็น original แบบว่า original Korea series เลยนะเป็นแบบว่าเกาหลีซีรีส์เกาหลีเรื่องที่แบบว่าเป็น
อืม
production ทั้งหมดของเกาหลีผู้จัดเป็นเกาหลี
ครับ อืม
แล้วก็เราได้ไปเล่นแบบว่าเขาทาบทามมาประมาณนี้แล้วกันเนาะติดต่อมาเราก็
อือฮึ ครับ
เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดี
อืม
เราก็เลยตกลง รับ
ครับ
โอกาสนี้ไว้ครับผมอืม
อย่างนี้ภาษาเกาหลีเรายังไงบ้างคะเราต้องใช้ภาษาเกาหลีในการถ่ายทำใช่ไหม
อืม ภาษาเกาหลีอันนี้ต้อง <clears throat> ต้องบอกเลยว่าโชคดีตรงที่ว่าใน ในเรื่องเนี่ยเราใช้ภาษาเกาหลีแบบว่านิดเดียวประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นอกนั้นเป็นภาษาไทย เพราะว่า
ใช่
เขาก็คงเห็นว่าเราอะพูดเกาหลีไม่ได้เนาะเขาก็เลยแบบว่าให้พูดออกมาเป็นแบบว่าภาษาไทยโต้ตอบกับภาษาเกาหลี
อืม อืม
เดี๋ยวขึ้นซับขึ้นอะไรน่าจะเป็นอยู่ในเรื่องของ
อืม
Post Production เอา
ครับใช่ จริงๆถ้าจะให้พูดภาษาเกาหลีทำจริงๆน่าจะทำได้นะแต่ว่ามันต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับแต่ว่าเราเรามีเวลาค่อนข้างน้อยก็เลยเป็นอย่างนี้ดีกว่าน่าจะสะดวกที่สุดอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ครับ แต่ว่าเราก็น่าจะมีแบบว่า
ครับ
เรียนภาษาเกาหลี อะไรงี้ใช่อืม
เบื้องต้นอะไรเงี้ยต้องมีใช่ฮะ
แล้วก็ได้สมุดภาษาเกาหลีที่แฟนคลับเอามาให้ นี่ตอนนี้
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเรียนเอง
โอ้โฮ เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โฮ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้โฮ เรื่องนี้พี่ทอมมี่อ่านมาทั้งคืนเลย
อย่านะ
ไป จัดไปหนึ่งประโยคเร็วลูกไป
เดี๋ยวเขาจะด่าผมไหม
<laughs> ถ้าเราเป็นดูมันดิต้องตารางงานดูมันดิ
เอ อลองกันดู
<laughs> ไม่ใช่
ครับ
แต่คือก็พูดได้แค่แบบ
นิดหน่อยอ่า
ทักทายแนะนำตัวเองอะไรเงี้ย แต่ว่า
ใช่ฮะ
หลักๆที่แบบว่าอะไรนะ ไม่ใช่หลักๆ ที่แบบว่าเป็นคำที่จริงจังขึ้นมาใช้ในชีวิตประจำวันเราอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้น
อืม ครับ แต่ว่าจริงๆต้องได้แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนพี่ๆที่เขาสืบมาเขาบอกว่าถ้าเขาแบบเห็นคนต่างชาติเงี้ยที่แบบพูดภาษาได้แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยหรือว่าสามารถพูดได้แบบเบื้องต้นเนี้ยเขาจะเอ็นดูเป็นพิเศษอะไรเงี้ยใช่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 
อืม อืม ครับ จริงเหรอ โอ้
ผมก็
งั้นเราก็ไปถึงก็สวัสดีครับ อ้าวพี่ชื่ออะไร โอ
<laughs> ฉีกเลยไม่เอาไม่สนใจแล้วเกาหลงเกาหลีอย่างเงี้ย
้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
<laughs> ครับ
นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเอ็นดูอย่างนี้ก็ดีนะ
ครับ ฮะ
สบายใจไปเปราะหนึ่ง เพราะเราก็กลัวว่าเขาจะเป็นคนแบบที่ดุหรืออะไร
ใช่ อืมเพราะว่าเหมือนกับได้ข่าวมาเหมือนกันว่าจริงๆคนเกาหลีเขาจะ strict มากเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำงานอ่ะคือต้องแบบจริงจังในการทำงานต้องทุ่มเทไม่ใช่มาแบบเล่นๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็น
อืม อืม เอาบอกสิ
จริงๆมันเป็นเรื่องยากสำหรับคู่เรามากเลยนะ <laughs> เพราะว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคู่ที่แบบสบายๆ
ครับ
relax relax ไม่ค่อยแบบกดดันมากแต่ว่า
เอาบอกสิว่าทอมมี่จะไม่มาสาย
ทอมมี่ไม่มีทางมาสายครับ
<laughs>
<laughs> มันไม่มีมาสายแน่นอนเพราะว่าอันนี้เขาก็ถืออีกเหมือนกันนะเพราะว่า
อืมอืมใช่ใช่เป็นเรื่องเวลา
จริงๆมันเป็นมารยาทเลยการมาควรควรมาก่อนสิบห้านาทีด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับของคนเกาหลีเนี่ยครับ
ครับผมอืม
อ่าฮะแล้วในเรื่องทราบข่าวว่าเรื่องนี้เราไม่ได้เล่นคู่กันด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ครับผม
ใช่ฮะ
อ๋อ
ไม่ได้เล่นคู่กันครับ
อันนี้
อืม
อันนี้จะเป็นเรื่องของทางระหว่างไทยกับเกาหลีเนาะที่แบบว่าเป็นที่ทางอย่างที่บอกว่าทางผู้จัดเป็นผู้จัดทางเกาหลีครับผมก็เลยว่าเรื่องนี้เราจะได้ไม่ได้เล่นคู่กัน
อืม ครับ อืม
แต่ว่าเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างที่จะดี
อืม ที่ดีใช่ครับ
เราอยากจะไปแบบ อยากรู้อะว่าทำไมซีรีส์เกาหลีมันแบบว่ามันดีมันได้ดีได้ขนาดนั้นเราอยากไปเห็น production อยากไปเห็นอะไรเขาอืมก็เลย
อืม อืม ใช่ ใช่จริงๆมันคือการแบบมันเหมือนเนี่ยตอนนี้เรากำลังเล่นเกมอยู่อะแล้วเรากำลังแบบจะข้ามอีกเลเวลหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยมันมันคือการแบบว่าท้าทายความสามารถตัวเองก็เลยแบบว่ารับครับแล้วก็
อืมแต่ ครับ
อ่าฮะ
ระยะเวลาในการทำงานที่เกาหลีนานเท่า
อืมก็ถ้าคร่าวๆนะครับระยะเวลาทั้งหมดที่ที่ไปใช่ไหมฮะประมาณสองเดือนครับแต่ว่าถ่ายจริงๆแล้วอ่ะเราเราน่าจะประมาณหนึ่งเดือนเนาะแต่ว่ามันคือในด้วยด้วยแบบมาตรการอะไรเงี้ยครับของเขาการการเป็นเออใช่กักตัวตอนเป็นโควิดในในช่วงเนี้ยครับก็คือสิบสี่วันตอนไปมันก็เกือบประมาณเดือนหนึ่งแล้วอะฮะใช่แต่ถ่ายจริงๆแล้วก็ประมาณหนึ่งเดือนครับ
อืม ที่เราต้องกักตัว ครับผม ครับ
อืม
อืม
มันมีการเตรียมตัวเรื่องสถานการณ์โควิดตอนนี้ยังไงบ้างเนี่ยคือจากจากที่ไทยแหละสถานการณ์มันไม่ค่อยดีใช่ไหมแล้วทางนู้นเองเราไปถึงก็ต้องกักตัว
ครับ ฮะ อืม
เตรียมตัวเรื่องสุขภาพ
ก็ จริงๆการกักตัวมันมันต้องทำเป็นระบบอยู่แล้วอะครับคือคือตอนนี้ไทยก็ค่อนข้างเคร่งมากๆเลยนะฮะเราก็ทำตามระบบระเบียบทุกอย่างเลยไปถึงเนี่ยเราก็ต้องไปกักตัวสิบสี่วันโดยที่แบบเราอะถึงแม้เราจะเป็นกรุ๊ปด้วยซ้ำเราไม่สามารถกักอยู่ด้วยกันนะฮะมันต้องกักแบบว่าอยู่ในห้องเดี่ยวๆ
อืม อืม ครับ อืม ครับผม
ของของต่างคนต่างอยู่เนี่ยแล้วก็แบบว่าเขาจะมีถึงเวลาเขาจะมีข้าวมาให้มีอาหารมาให้อะฮะ
อืม ครับ ก็
ถึงแม้ว่าเรื่องที่เกาหลีเนี่ยจะไม่ได้เล่นคู่กันแต่กลับมาเมืองไทยก็คือมาใช้คู่จริงกันที่นี่ใช่ไหม
ครับ ฮะ คู่กันแน่นอนครับผมอันนี้มันคือการที่เราแบบไปเราเราตกคือเราแทบจะแบบว่า
โอ้โฮ
เขาเรียกนะตกลงกันแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันมันคือการที่แบบว่า เราไม่จำเป็นต้องคู่กันก็ได้ในในในตอนเนี้ยเรารู้สึกว่าเราเราเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอ่ะเราไปถึงปุ๊บมันมันควรจะส่งเสริมกันในใน
อืม อืม ในทุก ๆ เรื่อง
ใช่ใช่ในประสบการณ์ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยดีๆเราก็ควรจะแบบให้อะครับใช่อืม
อืม อืม จริง จริง ๆ เราก็มองว่าที่เราไปมัน
อืม
คือทุกอย่างมัน มันเป็นการทำงานที่มันค่อนข้างที่จะแบบว่า การทำงานมันแบบ
ครับ
รู้สึกว่า มันไม่ใช่แค่ว่าไปเหมือนไปเที่ยวอะ แต่มันคือการทำงานที่เรารู้สึกว่าเราต้องจริงจัง
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ นั่นแหละ ฝากไว้ด้วยครับ
แต่กลับมาก็ยังมีพี่เจตคนกลางให้เรา
มีแน่นอนครับ
อ๋อแน่นอน ครับผม
รับรองว่ามีพี่เจตคนกลางแน่นอนครับแฟนๆก็ติดตามมันอยู่ก็
อืม
อย่าลืมแบบติดตามพวกเราอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่งหนีเราไปนะฮะเราไปแค่สองเดือนเองนะ
สองเดือนเองครับ เดี๋ยวจะมี
ใช่
มีนู่นมีนี่มาให้ดูเรื่อย ๆเนาะ
ใช่เราจะบอกว่าเราไปที่นู่นเดี๋ยวแบบเราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อที่แบบว่ารอ service แฟนๆทุกคนแน่นอนครับรับรองว่าหายคิดถึงแน่นอน
โอ้โฮ เดี๋ยวๆ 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 คุณพูดว่าอะไรนะ
service เนี่ย
เซอร์วิซเหรอ?
service หมายถึงว่าเออผมผมใช้คำศัพท์ผิด <laughs> ผมว่ามันคือ
<laughs>
มันคือ
คือเอา
เขาหายคิดถึงจากเออจากตัวผมเอง
ครับ แล้วเซอร์วิซไหม?
ไม่รู้
นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ดูแก้เหงาแก้คิด
ครับ
หายคิดถึงกันแน่นอนครับ
เออ ขอบคุณที่เตือน
<laughs>
ฝากหน่อยค่ะฝากสุดท้ายแล้ว
ครับ
ครับ อาก็ขอบคุณที่ติดตามและเอ็นดูเจ้าเด็ก
อ่า
จมทม หรือถ้าเกิดว่าอยู่
ครับ
ๆ แบบเปิดมา เฮ้ย เจอขึ้น recommend มาก็ขอบคุณที่กดเข้ามาดูด้วยนะครับผม
อืม
ก็
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยว จมทม ต้องไปเกาหลีนะครับผมก็ฝาก
อ่า
มีความคิดถึงให้เราเราก็จะคิดถึงทุกคนนะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็นั่นแหละ กลับมาเดี๋ยวมาเจอที่ไทยแน่นอนนะครับ
อืม
กับพี่เจตคนกลางนะครับผม
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวขอเอาเรื่องเกาหลีให้รอดก่อนพี่เนาะ
ครับผม อืม แล้วก็ฝากติดตามของซีรีส์เกาหลีด้วยนะครับผมถ้าสมมติ
ครับ
on air หรือยังไงเนี่ยเราจะแบบ บอกทางช่องทางทุกทุกช่องทางของเราที่มีเลยนะฮะใช่ครับ
อืม ครับผม
ครับฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ